มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีนะคะ ทางทีมงานผู้ใหญ่บ้านรุ่งเรืองสอนบุตรนะคะ กับอบตสุทธราค่ะ เพิ่นก็ได้นำทีมนักกีฬาชุมชนหินซิวเข้มแข็งเนาะค่ะ ที่ได้ไปแข่งกีฬาอบตต้านภัยยาเสพติดนะคะ ซึ่งเฮาก็ได้รางวัลอันดับหนึ่งเนาะค่ะ ได้ชนะเลิศมาสองรายการก็คือ วอลเลย์บอลหญิงแล้วก็เปตองหญิงเนาะค่ะ ที่ได้ถ้วยมาสองถ้วยนะคะ กับอีกถ้วยหนึ่งค่ะ เด็กๆประถมค่ะ เพิ่นไปแข่งกีฬาระดับจังหวัดนะคะ ชนะมาอีกค่ะ อันดับหนึ่งมาอีก ได้ถ้วยมาอีกหนึ่งรายการนะคะ เป็นถ้วยชนะเลิศระดับจังหวัดอุ้ยเก่งแห้งค่ะ อันนี้สุดยอด ร่วมเป็นรางวัลชนะเลิศนะคะสามรายการค่ะมื้อนี้ก็เลยมาพร้อมกันเลยนำโดยทีมงานผู้ใหญ่บ้านรุ่งเรืองสอนบุตรเนาะค่ะ กับอบตสุทธราค่ะนำทีมนักกีฬาเฮาเขามาครอบเจ้าปู่ค่ะ บอกเจ้าปู่เพิ่นว่าลูกหลานไปแข่งกีฬามากอะได้ถ้วยรางวัลมาเป็นหน้าเป็นตาให้หมู่บ้านก็ขอให้เจ้าปู่เจ้าตาเนาะค่ะ ปกปักรักษาให้ลูกหลานชุ่มเย็นตลอดไป แข่งปีใดปีใดก็ขอให้ชนะอีกคือเก่าค่ะ ซึ่งชุมชนหินซิวเฮาค่ะ แข่งกีฬาอบตก็ได้รางวัลชนะเลิศสองรายการหลายปีซ้อนแล้วนะคะ ซึ่งปีตะเกาก็จะเป็นฟุตบอลกับวอลเลย์บอลค่ะ แต่ปีนี้ฟุตบอลก็ได้เสียแชมป์ให้กับแปงซีไปนะคะ ได้อันดับสองแต่ว่าก็ยังได้เปตองหญิงมาแทนค่ะ สรุปแล้วกีฬาอบตเฮาก็ได้สองถ้วยสองรายการอีกคือเก่าค่ะ รวมกับของเด็กๆ เป็นสามถ้วยสามรายการนะคะ รางวัลชนะเลิศ เมื่อครอบเจ้าปู่เจ้าตาเสร็จเรียบร้อยนะคะ กลับมาถ่ายรูปร่วมกันเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ว่าการแข่งขันกีฬาปี หกสิบแปด ได้รางวัลชนะเลิศสามถ้วยสามรายการ เป็นหน้าเป็นตาให้หมู่บ้าน บ่งบอกถึงความสมัครสมานสามัคคีของชุมชนในหมู่บ้าน เพราะว่าการแข่งขันกีฬานี่จะบ่สามารถเอาชนะได้ถ้าบ่มีความสมัครสมานสามัคคีกันจากทุกๆคนบ่ใช่เฉพาะนักกีฬาแต่หมายถึงทุกๆคนในหมู่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่พี่น้องที่ได้ไปร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจ หรือคนที่บ่ได้ไปก็ส่งกำลังทรัพย์เพื่อนำไปเป็นปัจจัยในการซื้ออาหารเลี้ยงนักกีฬาและก็เลี้ยง ทุกๆคนที่ไปเชียร์ให้อิ่มหนำสำราญเกิดจากความสามัคคีของทุกๆคนในหมู่บ้าน และนี่ก็คือชุมชนหินซิวเข้มแข็งบ้านหินซิวเฮาตำบลชนุมานอำเภอชนุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ เสร็จจากพิธีการการครอบเจ้าปู่ก็จะเป็นการเชิญพี่น้อง ชุมชนบ้านหินซิวขึ้นไปรับประทานอาหารร่วมกันอยู่ที่หมู่บ้านจะเป็นการสร้างสรรค์เลี้ยง ฉลองความสำเร็จของลูกหลานชุมชนบ้านเฮาที่ได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน สมานสามัคคีจนเกิดความสำเร็จนี้ขึ้น และนี่ก็คือชุมชนเข้มแข็งบ้านหินสิว ตำบลชนุมาน อำเภอชนุมาน จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ